สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนครับเรานี้อยู่กับผมต้าเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้เราอยู่กับการรีวิวเต็มนะครับของ iPhone SE สองพันยี่สิบ หลังจากที่ผมไปใช้งานมาในหลาย ๆ วันนะครับก็พอที่จะเริ่มรู้ character ของสมาร์ทโฟนตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าสมาร์ทโฟนตัวนี้มีข้อดีแล้วก็ข้อด้อยอย่างไรบ้างนะครับจะเหมาะกับเพื่อน ๆ หรือเปล่าก็ลองดูไปพร้อมกันแล้วก็ตัดสินใจนะครับว่าไอ้ตรงที่มันดีเนี่ยเหมาะกับคุณหรือเปล่า หรือตรงที่มันด้อยเนี่ยคุณรับได้กับมันหรือเปล่าถ้ารับได้ ผมก็มองว่า iPhone SE ตัวนี้คุ้มค่ามากๆตัวหนึ่งนะครับ
ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารจากเรานะครับ
เราไปเริ่มต้นกันที่ body กันก่อนนะครับ body และการจับถือของ iPhone SE นะครับ สองพันยี่สิบ เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เนื่องจากว่า body มันคือ body เดียวกันกับ iPhone แปด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของรูปทรงนะครับและน้ำหนักเนี่ยถือว่าเบามาก น้ำหนักของ iPhone SE สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กรัมเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเบามากๆนะครับในกลุ่มตลาดสมาร์ทโฟนในระดับ หมื่นห้าพัน ซึ่งถือผมว่าน่าจะเบาที่สุดแล้วแหละในตลาดสมาร์ทโฟนนะวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของงานประกอบนะครับ iPhone SE สองพันยี่สิบ ถือว่าประกอบออกมาได้ดีมากนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้ body เดียวกันกับ iPhone แปด นะครับ คือ iPhone แปด เนี่ยมันคืออดีต flagship ของ Apple ใช่ไหมครับ พอมันมาอยู่ใน iPhone SE เนี่ยงานประกอบต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากในระดับราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ การประกอบปุ่มต่างๆนะครับถือว่าทำออกมาได้แน่นหนาและก็ดีมากๆ ขอชมเลยในส่วนนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการจับถือนะครับก็ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ การใช้งานมือเดียวนะครับหยิบออกมาจากกระเป๋ากางเกงยีนนะครับ หรืออาจจะสมมุติว่าคุณอาจจะยืนโหนรถไฟฟ้าอยู่นะครับ โหน บี ที เอส เนี่ยแล้วอีกมือหนึ่งคุณอาจจะต้องใช้โทรศัพท์เพื่อตอบงานหรือตอบไลน์อะไรเงี้ย คุณหยิบออกมาจากกระเป๋ากางเกงนะครับ แล้วก็ใช้งานนะครับพิมพ์มือเดียวเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ ใครที่ชอบสมาร์ทโฟนนะครับที่ใช้งานได้แบบง่ายดายในมือเดียวนะครับก็เหมาะแน่นอนครับกับ iPhone SE เครื่องนี้ เรื่องถัดมานะครับก็มาพูดถึงในเรื่องของจอภาพกันบ้างนะครับจอ iPhone SE สองพันยี่สิบ นี้นะครับมาพร้อมกับจอภาพขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีจอ Retina Display นะครับความละเอียดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เอช ดี เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าดูจากในกลุ่มตลาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยผมมองว่าจอคุณภาพที่ให้มาแค่ เอช ดี เนี่ยก็ฟังดูเหมือนจะน้อยใช่ไหมครับแต่ว่าพอไปใช้งานจริงๆนะครับผมกลับไม่ได้รู้สึกว่ามันคือจอที่มีคุณภาพแค่ เอช ดี นะผมกลับรู้สึกว่าเออมันให้คุณภาพที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับจอที่เป็น Full เอช ดี เลยนะครับคือคุณภาพจอ เอช ดี ของ Apple เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับในส่วนนี้ ส่วนในเรื่องของ feeling การ touch ต่างๆนะครับก็นี่คือ iPhone นะครับ feeling การ touch ถือว่าดีสุดๆนะครับไม่มี touch หลุดแต่อย่างใดนะครับการพิมพ์บนแป้นต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับส่วนการสู้แดดในเวลากลางวันนะครับเท่าที่ไปลองใช้งานมานะครับ iPhone SE ตัวนี้ถือว่าสู้แดดได้ค่อนข้างดีเลยนะจอเนี่ยถือว่าสว่างพอสมควรนะครับเอาไปเล่นกลางแดดที่กลางแจ้งเนี่ยจอค่อนข้างสู้แสงได้ ซึ่งผมถือว่าดีมากๆเลยนะถือว่าไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับใครที่อาจจะทำงานอยู่ด้านนอกบ่อยนะครับจำเป็นต้องมองโทรศัพท์ในเวลากลางวัน หรือที่กลางแจ้งบ่อยครั้งเนี่ย iPhone SE ตัวนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการสู้แสงเลย เรื่องถัดมานะครับก็คือในเรื่องของลำโพงนะครับมีคนสอบถามมาว่าลำโพงของตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าลำโพงตัวนี้นะครับมาพร้อมกับลำโพงที่เป็นแบบสเตอริโอนะครับออกบนแล้วก็ออกล่างเครื่องใน rate ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็น้อยแบรนด์ครับที่จะมีลำโพงสเตอริโอมาให้อะคุณภาพเสียงก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับตามสไตล์ของ Apple เลยอ่ะเดี๋ยวมาลองฟังเพลงกันสักนิดนึงนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าเปิดนานกว่านี้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ แต่ว่าเพลงเนี่ยผมบอกเลยว่าเสียงของลำโพงของ Apple เนี่ยให้โทนค่อนข้างกังวานนะครับ แล้วก็มีเบสที่ค่อนข้างนุ่มนะครับ มาแนวแบบนุ่มลึกอะนะครับ แล้วก็การแยกเสียงซ้ายขวาของลำโพงทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ คือคุณภาพต่างๆของ iPhone SE อ่ะผมว่ามันคือระดับเรือธงอ่ะที่มันลดราคาลงมาเหลือ หมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายจุดที่ทำออกมาได้ดีคือสเปคหน้ากระดาษอาจจะไม่ได้ดีมากมาย แต่พอมาใช้งานจริงๆอ่ะมันให้ feel ที่ดีนะครับผมมาสรุปในเรื่องของหน้าจอกันนะครับ หน้าจอเนี่ยผมมองว่าคุณภาพโดยภาพรวมของ iPhone SE เครื่องนี้นะครับผมให้หน้าจอเนี่ยถ้าเต็ม สิบ ผมให้ แปด คะแนนนะครับก็ถือว่าไม่ได้เด่นอะไรในคลาสระดับ หมื่นห้าพัน แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับการใช้งานโดยภาพรวมในเรื่องของจอถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับแต่คุณก็ต้องรับในเรื่องของขนาดหน้าจอที่ค่อนข้างเล็กได้หรือเปล่านะครับการเอามาดูสื่อ entertainment ต่างๆนะครับถือว่าก็ค่อนข้างดีแหละนะครับแต่บางครั้งเนี่ยในการดูพวกหนังสตรีมมิ่ง Netflix นะครับหรือ YouTube ต่างๆเนี่ยจอที่ใหญ่กว่ามันก็ย่อมได้เปรียบกว่านี่เป็นเรื่องปกตินะครับอรรถรสอาจจะไม่ได้เท่าโทรศัพท์ที่จอใหญ่ แต่ทีเนี้ยคุณก็ต้องคิดว่าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วสำหรับคุณพอหรือเปล่า ถ้าพอก็ถือว่าใช้งานได้เลยครับสำหรับจอตัวนี้นะครับคุณภาพ HD แต่มันให้ feel ที่คล้ายๆ Full HD เอองงเหมือนกันครับแต่ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับจอ HD ตัวนี้นะครับมาถึงในเรื่องของ performance นะครับ performance iPhone SE ตัวนี้ครับแน่นอนมาพร้อมกับชิป Apple เอ สิบสาม Bionic ที่โคตรแรงนะครับ แรมเนี่ยมีมาให้สามกิกะไบต์นะครับเท่าที่ไปลองใช้งานมานะครับก็ต้องบอกเลยว่าการใช้งานทั่วๆไปนะครับการเล่นแอปโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับแอปพื้นฐานการท่องเว็บต่างๆเนี่ยลื่นไหล smooth นะครับการสลับแอปไปมาไม่มีปัญหาใดๆนะครับกับ iPhone SE เครื่องนี้เลย การใช้งานนะครับเล่น Facebook ต่างๆเนี่ยค่อนข้างลื่นไหล แต่อาจจะไม่ได้ลื่นไหลเท่ากับจอที่เป็นพวก เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับมันอาจจะไม่ได้เป็น feel แบบ smooth ขนาดนั้น แต่ว่าในพื้นฐานของจอที่เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์อะ iPhone SE ตัวนี้ถือว่า touch ได้อย่างลื่นไหลแน่นอนนะครับส่วน IG นะครับแน่นอนว่าเล่นบน iOS ยังไงก็ดีแน่นอนนะครับการเล่น IG Story ต่างๆเนี่ยถ่ายภาพออกมาได้ชัดมาก channel เราครับแน่นอนจะต้อง test ในเรื่องของ IG Story นะครับเดี๋ยวเราไปดู IG Story ของ iPhone SE สองพันยี่สิบ กันเลยครับ ทดสอบการถ่าย Story บน IG ของ iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับก็ถือว่าภาพเนี่ยเนียน smooth มาก ๆ เลยนะครับตามสไตล์ของ iOS นะซูมต่างๆ ก็ถือว่าทำงานได้ smooth ครับไม่เหมือนกับทางฝั่ง Android นี่คือจุดเด่นนั่นเอง และนั่นคือ IG Story ของ iPhone SE เครื่องนี้นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับถือว่าดีระดับที่แบบเออน่าพอใจอะนะครับงานวิดีโอใน IG Story ถือว่า smooth นะครับการซูมเข้าซูมออกถือว่าชัดมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ iOS เขาแหละนะในเรื่องของการถ่าย IG Story นะครับใครที่ชอบในเรื่องของการถ่าย IG Story iOS คือคำตอบของคุณอย่างแน่นอนครับผมถัดมานะครับในเรื่องของเกมนะครับผมไปลอง test มาให้แล้วนะครับทั้งเล่นเกมแบบอัดหน้าจอแล้วก็ไม่อัดหน้าจอนะครับในเรื่องของความลื่นไหลต้องบอกเลยว่าไม่ต่างกันนะครับทั้งอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอเนี่ยถือว่าเล่นได้ลื่นมากๆนะครับคือเป็นผมว่าลื่นที่สุดแล้วอะในสมาร์ทโฟนในราคา หมื่นห้าพัน คือมันลื่นแบบไม่มีกระตุกเลยนะครับ พลังของ เอ สิบสาม มันเชื่อถือได้ในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณต้องยอมรับครับ คือบางเกมอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นเกมพวก พับจี อย่างเงี้ยนะครับ มันจะต้องอาศัยการมองเห็นมองศัตรูใน map เพราะฉะนั้นเนี่ยจอที่ค่อนข้างเล็กอ่ะมันทำให้เรามองยากอรรถรสในการเล่นเนี่ยแน่นอนว่ามันสู้โทรศัพท์ที่จอใหญ่กว่านี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเกม อาร์ โอ วี นะครับมันก็ถือว่าเล่นได้แหละนะครับจอ สี่จุดเจ็ด นิ้ว ทั้งนี้นะครับผมทำคลิปรีวิวการเล่นเกมฉบับเต็มไปแล้วนะครับลองกดตรงนี้ได้นะครับก็ไปลองดูนะครับก็จะบอกทั้งหมดเลยนะครับค่อนข้างละเอียดนะเพื่อนๆถ้าใครสนใจในเรื่องของการเล่นเกม iPhone SE ลองไปดูคลิปนั้นได้นะครับถัดมานะครับเรามาพูดถึงในเรื่องกล้องกันบ้างนะครับกล้องเนี่ยผมไปลอง test ให้หมดแล้วนะครับทั้งงานภาพนิ่งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับงานวิดีโอกล้องหน้าและกล้องหลังเดี๋ยวจะมาแบ่งพูดนะครับเราเริ่มต้นกันที่งานภาพนิ่งกันก่อนนะครับสำหรับกล้องหลังนะครับงานภาพนิ่งตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องหลังตัวเดียวนะครับความละเอียด สิบสอง ล้าน f stop ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับการใช้งานโดยภาพรวมของภาพเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องพึ่งในเรื่องของแสงในเฟรมที่ค่อนข้างเยอะนะครับคือถ้าแสงน้อยคือจบนะครับกล้องหลังตัวนี้คือไม่มี night mode มาให้นะครับการใช้งานในเวลากลางวันถือว่าถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับการเก็บ เอช ดี อาร์ ต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับก็ปานกลางแล้วกันในเรื่องของ เอช ดี อาร์ นะครับส่วนความคมชัดของ detail นะครับการโฟกัสต่างๆของกล้องเนี่ยทำออกมาได้ดีตามสไตล์ของ iPhone แน่นอนนะครับในส่วนนี้แต่แน่นอนครับใน rate ราคา หมื่นห้าพัน ถ้าเทียบกับทางฝั่ง Android นะครับเขาก็จะมีกล้องให้เลือกหลายเลนส์กว่านะครับอาจจะมีเลนส์ Ultra Wide ให้ใช้มันสามารถ create มุมใหม่ๆได้เยอะกว่า ถ้าคุณเน้นถ่ายภาพจริงๆนะครับผมแนะนำว่าโทรศัพท์ใน rate หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทของทางฝั่ง Android เนี่ยลูกเล่นเยอะกว่าและ Quality ค่อนข้างดีกว่าในเรื่องของงานภาพนิ่งนะครับส่วนกล้องหลังนะครับก็ยังสามารถถ่ายในเรื่องของโหมด Portrait ได้นะครับด้วยพลังของชิป เอ สิบสาม Bionic นะครับการตัดขอบต่างๆ ถือว่าไม่ได้เนียนอะไรมากมายนะครับถือว่าปานกลางอ่ะเอาเป็นว่าคุณจะต้องจัดในเรื่องของ position กับแบบดีๆนะครับในการถ่ายเพราะว่าถ้าคุณจัดแบบไม่ดีเนี่ยหรือแบบอยากยกขึ้นมาแล้วถ่ายนะครับการวัดหน้าชัดหลังเบลอทำได้ไม่ค่อยเนียนนะครับวัตถุบางอย่างมันเบลอแบบเบลอแบบปลอมอะครับพูดง่ายๆคือเบลอไม่เนียนอ่ะเออมันเบลอปลอมๆนะครับประมาณนั้นนะครับส่วนกล้องหน้าตัวนี้นะครับความละเอียด เจ็ด ล้านนะครับ f-stop ที่ สองจุดสอง เท่าที่ไปลองถ่ายมานะครับคือกล้องหน้าตัวนี้ไม่มีโหมด beauty อะไรมาให้นะครับมันจะสามารถเห็น detail ของหน้าเราค่อนข้างชัดเจนนะครับรูปถ่ายด้วยกล้องหน้าเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีในระดับราคาโทรศัพท์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่แน่นอนครับถ้าเจอแสงน้อยก็จบเหมือนกันในเรื่องของกล้องหน้านะครับอีกอย่างหนึ่งครับในเรื่องของกล้องหน้ายังมีในเรื่องของการถ่ายโหมด Portrait ที่กล้องหน้าได้นะครับซึ่งถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนผมชอบนะครับกล้องหน้าตัวนี้สามารถถ่าย Portrait ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับการทำหน้าชัดหลังเบลอต่างๆมันสามารถเลือกปรับในเรื่องของ f stop ได้นะครับว่าจะเอา f น้อยมันก็จะยิ่งเบลอมากนะครับ f มากก็จะยิ่งเบลอน้อยซึ่งตรงนี้มันปรับไปทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับผมแนะนำว่าค่า default ที่ Apple set มามันดูเบลอเยอะเกินไปกว่าความเป็นจริงนะครับก็ลดสักนิดนึงนะครับแต่คุณสามารถถ่ายมาแล้วนะครับแล้วก็สามารถมาปรับในแอป Gallery ของทาง Apple ได้นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีในส่วนนี้นะครับส่วนเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับเท่าที่ไปลองถ่ายมาอันนี้ต้องบอกเลยว่า iPhone SE ตัวนี้คือ King อ่ะ เออ rate หมื่นห้าพันผมว่าแม่งถ่ายวิดีโอได้ดีที่สุดแล้ว เท่าที่ไปลองเล่นมาในหลาย ๆ แบรนด์นะครับ งานวิดีโอกล้องหลังนะครับ ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ สามารถอัดวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ใน rate ราคา หมื่นห้าพัน บาท แม่งโคตรโหดดีนะครับ ดีแบบไม่รู้จะหาคำไหนมาชมนะครับ คือการโฟกัสต่างๆทำได้แม่นยำนะครับ โฟกัสได้เนียนตามากนะครับ มันไม่ได้เป็นโฟกัสแบบจึ๊กเข้าไป แต่มันคือแบบวึบค่อยๆแบบโฟกัสเนียนนะครับ มันจะเข้าวัตถุแบบเนียนแล้วมันดู smooth นะครับ แล้วไม่มีโฟกัสหลุดนะครับ ไม่มีโฟกัสแบบจึกๆให้เห็น การกันสั่นถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ ทั้งการถ่ายด้วย Full เอช ดี รวมถึงการถ่ายด้วย โฟร์ เค นะครับ กันสั่นต่างๆทำออกมาได้ดีมากๆอ่ะ คืองานวิดีโอจาก iPhone SE เครื่องนี้คุณสามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการถ่าย vlog ต่างๆเนี่ย iPhone SE ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์มากๆอ่ะ คือมันถ่ายวิดีโอออกมาได้ดีเกินราคา หมื่นห้าพัน บาทแน่นอน อันนี้ผม confirm นะครับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอผมชอบมากๆ iPhone SE ตัวนี้ ส่วนในเรื่องของ Quality การถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าได้สูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ แต่งาน Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส ของ iPhone ทำออกมาใช้งานได้จริงนะครับ ทั้งในเรื่องของการกันสั่นนะครับ frame rate ไม่มีตกนะครับเอ่อลองผมลองไปเดินในที่ต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าเอองานวิดีโอกล้องหน้าทำออกมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็น่าพอใจเลยทีเดียวนะครับใน rate ราคา หมื่นห้าพัน บาท เรื่องถัดมาครับเรามาพูดถึงในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับที่มีหลายคนเนี่ยกังวลมากครับแบตเตอรี่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิแอมป์อเนี่ยใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับเท่าที่ไปลองใช้งานมาครับสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมใช้งานได้จบวัน แต่เป็นการจบวันแบบปริ่มๆ คือมันเป็น feel ที่แบบเราไม่ค่อยสบายใจอะคือกลับมาถึงบ้านแบตมันก็เตือนแล้วนะครับ บวกกับคุณต้องไม่เล่นเกมนะครับ ย้ำว่าต้องไม่เล่นเกมนะ ถ้าเล่นเกมไม่พอครับ คุณต้องพกอะแดปเตอร์ไปด้วยนะครับ หรือไม่ก็พกในเรื่องของ power bank นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิแอมป์เนี่ยใช้งานไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไม่พอนะ ส่วนในเรื่องของการชาร์จนะครับ iPhone SE ตัวนี้มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จที่ ห้า วัตต์ครับผม ห้า วัตต์ในปี สองพันยี่สิบ ถือว่าแย่มากครับ แต่ไม่เป็นไร ตัวเครื่องยังรองรับในเรื่องของการชาร์จเร็วสูงสุดที่ สิบแปด วัตต์นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครซื้อ iPhone SE มาแล้วนะครับ แนะนำให้ไปซื้อที่ชาร์จเถอะนะ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน จริงๆครับ เพราะว่าอะแดปเตอร์ ห้า วัตต์ ผมลองไปใช้งานดูนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ใช้เวลาชาร์จนานมากครับ รู้สึกจะประมาณ สอง ชั่วโมง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือมันโคตรนานนะครับ แบตเตอรี่มันเล็กมาก แต่มันชาร์จได้แบบ โอ้ผมชาร์จอย่างกับแบตเตอรี่ระดับ สี่ห้าพัน มิลลิแอมป์อ่ะ <laughs> อีกทั้ง iPhone เครื่องนี้ครับยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ iPhone เลย เพราะว่าบางคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Apple อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีที่ในเรื่องของที่ชาร์จแบบ wireless นะครับ หรือใครที่ใช้พวกเรือธงอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในเรื่องของการชาร์จ wireless ได้ ก็จะมีแท่นชาร์จอยู่ที่บ้านหรือในรถ บางยี่ห้อก็จะมีแท่นชาร์จ wireless มาให้ iPhone ตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆในส่วนนี้นะครับ โอเคครับ เรามาสรุปในเรื่องของการใช้งาน iPhone SE สองพันยี่สิบ เครื่องนี้กันนะครับ เรามาดูกันที่ข้อดีและข้อด้อยนะครับ ข้อดีสำหรับผมนะครับ ผมมองว่าข้อดีของเครื่องนี้คือ หนึ่ง เลยนะครับ การพกพาที่ง่ายและก็สะดวกมากๆสำหรับการใช้งานมือเดียวนะครับสองนะครับสมาร์ทโฟนตัวนี้มี performance ที่ดีมากๆนะครับ ถ้าคุณเอาไปใช้งานแบบยาวนานนะครับ สามสี่ ปีนะครับ ตัวนี้ก็ไหวอยู่แล้วนะครับ การอัปเดต iOS ที่ยาวนาน ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ iPhone SE สาม นะครับ งานวิดีโอที่ยอดเยี่ยมนะครับ งานวิดีโอต้องบอกเลยว่า งานวิดีโอของ iPhone SE ตัวนี้สามารถไว้ใจได้นะครับ เอาไปถ่ายต่างๆเนี่ยคุณได้ไฟล์ที่มีคุณภาพสูงแน่นอนนะครับ ทั้งการถ่าย Full เอช ดี รวมถึงการถ่าย โฟร์ เค นะครับทำออกมาได้ดีมากๆครับ สี่ ครับ ตัวนี้มีฟีเจอร์ที่คล้ายกับโทรศัพท์เรือธงนะครับ เช่นในเรื่องของการรองรับนะครับ Wi-Fi หก นะครับ รวมถึงการชาร์จด้วยระบบ Wireless และในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี rating หกสิบเจ็ด ส่วนในเรื่องของข้อด้อยนะครับสำหรับผมผมมองว่าจุดด้อยของมันก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีหน้าจอนะครับ จอเนี่ยคุณภาพค่อนข้างปานกลางนะครับใน rate ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอ่ายี่ห้ออื่นอาจจะได้ดีกว่า แต่การใช้งานโดยภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ก็สำหรับผมผมว่าคุณภาพจอปานกลางนะฮะ เรื่องถัดมาก็คงมาเป็นในเรื่องของงานภาพนิ่งนะครับ ภาพนิ่งเนี่ยทำออกมาได้ไม่ได้ดีอะไรมากนักนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ากล้องมีตัวเดียวด้วยนะครับ การ create มุมต่างๆ หรือมุมใหม่ๆเนี่ยมันสู้โทรศัพท์ใน rate ราคาเดียวกันยี่ห้ออื่นไม่ได้นะครับ รวมถึงในเรื่องของการถ่ายภาพกลางคืนนะครับ ไม่มี night mode มาให้คือจบนะครับ น้อยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ข้อด้อยข้อสุดท้ายครับผมมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับไม่ค่อยอึด ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้งานสมาร์ทโฟนค่อนข้างหนักนะครับ แน่นอนว่าคุณจะต้องพกอะแดปเตอร์ชาร์จกับ power bank ไปด้วยนะครับ แล้วก็การชาร์จมันค่อนข้างช้านะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าใช้จริงๆเนี่ยก็ควรจะซื้ออะแดปเตอร์แยกอีกทีหนึ่งนะ และสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ครับเหมาะกับใครนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า หนึ่ง เลยนะครับเหมาะกับกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับที่อยากได้สมาร์ทโฟนจากทางค่าย Apple นะครับ เพราะว่านักเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบเล่น ไอ จี Story นะครับ ไอ จี Story ตัวนี้มันดีมากนะครับ แล้วก็ performance ของเครื่องเนี่ยมันสุดนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย perfect เลยนะฮะ สายตาของนักเรียนเนี่ยยังดีอยู่นะครับ การมองจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วไม่น่าจะใช่ปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่อยากได้เครื่องนี้มาเป็นเครื่องสำรองนะครับ การใช้งานยาวนานมาเป็นเครื่องสำรองไม่ต้องใช้งานอะไรกับมันมากนักนะครับ แต่ถ้าจะหยิบมาใช้งานก็ถือว่ามี performance ที่เต็มเปี่ยมให้ใช้งานก็ถือว่าเหมาะกับการเป็นเครื่องสำรองเหมือนกันนะเครื่องนี้ และสุดท้ายครับก็เหมาะกับคนที่ชื่นชอบสมาร์ทโฟนจอเล็กนะครับใช้งานมือเดียวสะดวกสะดวกเนี่ยถือว่าตรงจุดมากๆนะครับใครที่อยากได้สมาร์ทโฟนที่ใช้งานมือเดียวได้แบบคล่องแคล่ว iPhone SE ตัวนี้ผมว่า perfect เลยในส่วนนี้นะครับและนี่คือรีวิวทั้งหมดจากผมนะครับถ้าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe Channel Thamtamjai ด้วยนะครับเรายังมี Fanpage Facebook Thamtamjai นะครับอย่าลืมไปกดติดตามและกดไลค์กันได้นะครับส่วนรีวิวข้างหน้าจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ให้ผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันนะฮะและวันนี้ครับผมต้าขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ